ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านแหละก็กำลังอยู่กับพานทือบ้าวมีแล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าพี่น้องนี่ เป็นไก่ดำพี่น้อง เบิ่งเอากับพ่อหูเนาะพี่น้องเนาะเป็นกระดูกดำ กระดูกดำขาดำ แต่ว่าเนื้อบ่ดำก็แปลกใจอยู่แต่ว่าหนังหนึ่งนี่ดำเบิดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวหนึ่งบ่น้อยพี่น้องผม ตัวหนึ่งบ่น้อยเป็นไก่ดำพี่น้องเลย เป็นไก่ดำอย่าคิดว่าเป็นเป็ดเด้อพี่น้องเด้อผู้ลงคนบ่เข้าใจก็สิว่าเป็ดอีกละบ่แม่นพี่น้องผมบ่แม่นเนาะครับเนาะ อืม ต้องขออภัยด้วยพี่น้องผมช่วงนี้นี่บ่าวมี ครับสวัสดีครับพี่น้องผมบ่าวมีพานทือเจรัชนีชออีสานบ้านข่อยเองบ่สำบายพี่น้องนอนบ่ได้เบิดคืนคือบ่แม่นว่านอนบ่ได้นอนได้แต่บ่หลับ อาการเก่ากำเริบ มื้อแลงก็สิบ่หลับอีกแล้วมันทรมานเด้พี่น้องการนอนบ่ได้เบิดคืนนี่ นอนฟังเสียงนาฬิกาติ๊กตอกติ๊กตอกเกินว่าแจ้งโคโล บาดก็คมตาให้หลับก็บ่หลับบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังพี่น้องแล้วก็เป็นเจ็บๆคอ จักสิไปไสมาไสจักสิตายสิยังพี่น้องกันแนวนี้ว่าตายจังยังพี่น้องผมเอ้า พานทือสิมาเฮ็ดหยังสู่กินกันสิหยุดไปอีกจัก สองสาม มื้อมันก็ห่างหายพี่ห่างหายน้องไปโดนโพดเนาะครับเนาะก็เลยว่า หยุดมาแล้วสองมื้อก็เลยปรึกษากับพานทือพานทือก็ใส่เบ็ดนั่น พานทือขออ่า ขอเวลาเฮ็ดเบ็ดใหม่ก่อน ขอเวลาเฮ็ดเบ็ดใหม่ก่อนทีมงานเฮาแล้วก็อีกอย่างว่าสิพากันหาเรือจักลำ ตั้งใจกันไว้จังซี่บ่ฮู้ว่าสิประสบความสำเร็จบ่เนาะพี่น้องเนาะเรือลำนึงก็ หกเจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน หกพันเก้า เขาว่าสิซื้อบัดยามท้ายนี่มันจังไปนำกันได้พี่น้องยามท้ายมันจังไปนำกันได้ ครับถ้าเบิ่งว่าทีมงานเฮาสิไปจังใดมาจังใดก็จังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งนำกันดีๆแซ่บๆโกโก้แล้วพี่น้องผม กับไก่ดำมื้อนี้เป็นเมนูไก่ดำโตบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ โตบักใหญ่เลยทีเดียวเชียวแล้วพี่น้องผม บ่ให้พลาดกับพานทือ ผู้สิมาสำแดงฤทธิ์เดชฝีมือให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ต้มอีหยังลงไปแน่ล่ะนี่ เครื่องสิสิเฮ็ดต้มพี่น้องผมสิเฮ็ดลาบแล้วก็ ผลสิมาซั่นบ่เจรัชนี
ยังยัง
บ่แม่นบ่ สิเฮ็ดต้มสิเฮ็ดลาบพี่น้องผมจักเมนูล่ะพานทือ
สองต้มกับลาบ
ต้มกับลาบ ปิ้งเปิ้งหมู่นั่นแล้วนี่คิดว่า หลายอย่างอยู่ดอกพี่น้องผมไก่มันตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาแซ่บมานัวมาอยากมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอเวลาเตรียมเครื่องเตรียมข้าวอีกจักครู่พี่น้องหลายเคียงเฮาบ่ต้องห่วงข้าวคนที่ไข่ใบขีดตูน เต็มที่แล้วพี่น้องผมมื้อนี้ น้องเปรี้ยวมาน้องสามปออยู่ครบพี่น้องผมน้องเปรี้ยวน้องปอยน้องปายเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องผมส่วนเบ็ดพานทื่อกับบ่ฮู้ว่าเป็นย้อนหยังพี่น้องเสียเลยบุเหลืออยู่ซ้ำนี่เนาะพี่น้องเนาะ เหลืออยู่ซ้ำนี่ว่าเสียไหมเนาะพานทื่อเนาะ
เฮ็ดไม่ก็มัน ปล่อยแล้ว
โอ้มันพ้อยแล้วเสียดไหมพี่น้องผมอ่าเบ็ดกระเปาะกระไดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบ็ดกระเปาะกะเก่าแล้วขอเฮ็ดไหมว่าซั่น สิขอเฮ็ดไหมดวงกะซึกกะล้อไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะใจเย็นๆพี่น้องผมน้ำทางจะสูท่อนทางบ้านว่ามีบ่ได้ มันบ่คือจังคืดพี่น้อง มันบ่คือจังคืดเนาะพี่น้องเนาะ ทางยโสมันอยากแรงจังหน่อยก็จักสิว่าจังใดล่ะ ส่วน สิไปใส่หวยใส่ได้น้ำก็บ่ทันมา มันมีมันก็มีอยู่โพงอยู่ไกลๆ เดี๋ยวถ้าผ่านถือก่อนให้ผ่านถือเฮ็ดเบ็ดเฮ็ดใดแล้วเฮาไปใส่หม่องใดมันเหมาะมีเลี่ยมีใดโอ้ยแน่นอนพี่น้องผม เดี๋ยวช่วงนี้ก็ต้องตามผ่านถือไปก่อน เอาพี่น้องผมผ่านถือบุ้ยน้ำมันยามยามพี่น้องผมไก่ดำเฮาใส่เนื้อไก่ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อาลาบได้นี่
ใส่อะตัวนี้ลาบเป็นว่าผ่านถือเป็นเมนูลาบเนาะครับเนาะเป็นเมนูลาบ
แม่น
ส่วนเมนูต้มเฮาก็คือเอาน้ำนี่ล่ะเป็นว่าครับต้ม
แม่น
โอ้บ่ได้ต้มน้ำโดนดอกนะครับเนาะมันบ่แม่นบ้ามีว่าเป็นไก่นุ่มอยู่แล้วบ่แม่นไก่เฒ่านะ
แม่นแม่นบ่ยากหรอก
ครับ ผ่านถือว่าพอเอาแล้วพี่น้อง
โอ้พอแล้ว
ผ่านถือว่าพอเอาแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เดียดบุกบุกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมเอาเลยผ่านถือ สิได้แต่เมนูลาบก็ให้มันได้แต่เมนูลาบพี่น้อง บ่ว่ากัน ความเจ็บความเป็นนั่นมันแขนข้อคู่บาดยางมันแขนขาคู่บาดก้าวถึงข้าวแล้วก็บ่ตายพี่น้องเลย ตายยากอยู่เด้เกิดเป็นคนนี่ก็ได้ แกงขัวหนู อ่ะไปซอยไปแซ่บแซ่บน้ำกันพี่น้องผม เป็นเมนูที่เกือบสุกพร้อมกันเป็นบ่ผ่านทือ
แม่น
เพราะว่าเฮาต้มเฮาต้มตัวนี้แล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิต้มอ่าเป็นเมนูที่สองต่อไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผมส่วนเมนูที่สามของน้องเปียวนั่น ก็เอาไว้ก่อนย่าง โอ้ ตัวเดียวพี่น้องผมไก่ตัวเดียว มันบ่แม่นธรรมดา มันสิได้สองสามเมนูเนาะพี่น้องเนาะ มันสิได้สองสามเมนู กับไก่ดำเทิงตัวเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มาเบิ่งกันว่าผ่านซื้อสิเฮ็ดได้จักเมนูพี่น้องเอ้ย
ใส่เข้าไป
สุดยอด
ตะไคร้
ใบบักกูดลงไปบัดเนี่ย ค่าเครื่องเขาใส่เลยดีเนาะผ่านถือ
ใส่แล้ว ข่าก็ใส่
กระเทียมเผาพี่น้องบ่ฮู้ว่าเผาเฮ็ดอีหยังบ่ฮู้ แต่ว่าผ่านถือเผาออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าเผาเพื่อหยัง ก็ต้องลุ้นกันแหละเพิ่น เพิ่นมีเมนูเด็ดมาฝากเฮาประจำสิ่งที่บ่คาดบ่คิดผ่านถือเฮ็ดได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาได้ซอยกันพี่น้อง เดี๋ยวเฮาได้ซอยกันกินแซ่บๆแล้วพี่น้องผม โอ้ ไก่ดำทั้งตัว เมืองหนองบัว เอาว่าบัวเบาเป็นคู่ใจ
โอ้ข้าก็ติดมาตัว เอาขึ้นไป
ครับ ลาบซ้ำนี่ก่อนผ่านถือว่ากินกับบ่เบิดพี่น้องผมมีผักมีหญ้าลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บัดที่นี่ เอ๊ะ แปลกเมนูมันมีหยังเนี่ยวะเดี๋ยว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 
เดี๋ยว
โอ้ บุญมา บุญมาพันหลวงน่ะ อืม
มันคือเว้าเถอะป่ะ
มวยเผาแล้วเว้าที่ผ่านถือ
ฮะ
เพิ่นสิใส่กระเทียมเผาพี่น้อง
ใส่เลยเนาะมันจะสิหอม
กระเทียมเผาใส่ลงไปว่าซั่น โอ้สูตรใดเนาะนี่
ยัง เห็น เทียมเผาหอมแท้เด้
กระเทียมเผาพี่น้องเอาสูตรใดก็จังมาลองกันเนาะครับเนาะสูตรใดก็สูตรนั่นล่ะให้ว่าจังซี่ซะ เบิ่งกุกพี่น้อง ท่าทางขมักเขม้นอย่างรุนแรงดี ส่วนแซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อพานทือบอกว่า ต้อง ต้องซีมกันเองเฮาบ่สามารถสิบอกได้ว่ามันสิรสชาติเป็นแนวใด
ไก่ดำ
ไก่ดำติ หนังคือดำอยู่ผ่านทือแต่ว่าเนื้อคือขาว
ไก่ผสม
โอ้ผสมบ่ แต่ว่ากระดูกพันดำเด้บาด กระดูกดำพี่น้องผมโอ้ยชัดแจ๋วเลยภาพมันมี เอฟ ซี หลายๆท่านถามมาว่ากล้องอีหยังมาคือชัดแท้ว่าซั่น กล้อง จาก นี่เฮานี่ล่ะพี่น้องผมจากโทรศัพท์เฮานี่ล่ะจากมือถือเฮาเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่แนะนำมาให้ซื้อซำเด้ยี่ห้อนี้ นั่งคดตะหมาดล้วนควรพี่น้องเอ้ย นั่งคดตะหมาดล้วนควร โอ้ยก็ถามหาผักเป็นแต่มันมียากเลยเว้ยเนาะ
มันมีก็บ่เอาแล้ว
บ่มีก็บ่ใส่บ่มีก็บ่ใส่ ขึ้นช่ายนะ เต็มปากอ้าหยาอยู่พี่น้องสวัสดีจ้าพี่น้องงามๆโอ้ยเอาเอาเอายกมือไหว้โกโก้พี่น้องถอนสายบัวจ้า กับน้องเปี่ยวเฮาตัดผมสั้นเฮ็ดหมอกคอกอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ยังนี่
ไปเรียนเฮากันแล้วไก่ดำครับ
นึกว่าโค
ไก่ดำสิปิ้งให้น้องเปรี้ยวก็สิปิ้งเด้เดี๋ยวนี้ ซอยลาบก็ซอยลาบ
ตับนี่เอาไว้ยังนี่
เอาไหมครับกินไหม
ไว้ให้กราเฟ่บ่
แล้วก็กินแล้ว
ลองเบิ่งไหม อ่ะ อันนี้เคยขายมาเองเหรอดิพี่น้องนี่เห็นจังสี่โหด
ทุกวัน
อยากกินขัวไก่ขายเองเลย บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้กินแต่จี กับน้องเปรี้ยวใจเฮา ลาบเลยพี่ใหญ่
คือปอบนี่ล่ะ
อืมอ้าว แซ่บพี่น้องผม
ตับก็แซ่บนะกินอีกนะ
เอา
ตับมันก็หวาน
เบิ่งคนงามกินตับพี่น้อง อืม
โอ้อันนี้ใส่เนี่ย
ดาวติ๊กต็อกเด้เพิ่น
สองสามหน่วยเนี่ย
ปาดใส่แม่ไอ้ลูก
อืมใส่รถให้หมอ
ปาดสามหน่วยว่าซั่น
หลังก็ไม่พอ
เป็นหยังจังพากันขาไก่ตัวใหญ่แถวว่าซั่นพี่น้องอาจสิมีถามมาเนาะพี่น้องเนาะผ่านทื่อเนื่องด้วยประเดิมครัวใหม่พี่น้องก็สิสังเกตอยู่ทั่วพี่น้องแต่กี้เป็นห่าน เดี๋ยวนี้ผ่านทื่อเฮ็ดครัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดครัวใหม่ มาประเดิมด้วยการขาไก่กินซะเลยว่าซั่น เดี๋ยวพาเบิ่งรอบๆพี่น้องเอ้ย
ข้างนอกก็คุณชายน่ะ
ไปซื้ออยู่นี่
เออเออคือหอนแท้เออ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 
มาถือกมือ บ่าวมีซั่นล่ะ
ปรุงแล้วบ่นี่
ท่านได้ปรุงเด้หาแนวมาปรุงไปมันสุกแล้ว กินโลดน้อยจักดิบจักสุก
หิว จ้ะ
เออใส่หยังใส่เกียร์ใส่น้ำปลาใส่
ใส่ขนอเนี่ยเอาขนอใส่อยู่
ให้น้องเปรี้ยวเฮ็ดสู้กินพี่น้อง ขะนอแล้วก็สิใส่อีหยังอีกล่ะ
ข้างนอกข้างนอก วันนี้เด้
ครับผม อ้ำพี่น้องผมอ้ำ
อืมบ่ได้บ่ใส่ใส่แนวอื่นใส่
ครับผม
เกลือไปก็พอ
ใส่
น้ำพริกเผา ที่จริงต้มยำน้ำพริกเผาตัวเอาไปไปมาเอา รถก็ได้ลูกไป
ตับหวานนี่ดีด้วยนี่
หืม เสียนี่ มันแน่หน่อยๆ บีเครื่องกันให้บ้ามีซิมนำเนี่ย
เดี๋ยวจะฝากเอา
หลายโพดพี่น้องผม
อื ม
แพงฮอดตับไก่ดีเด่น
ไม่ได้แพง
เดี๋ยวเบิ่งแล้วแม่นเขาเป็นผู้ซื้อ อืม ครับตับไก่บาน ไก่ดำพร้อมเนี่ย
มันมันหวานอยู่นี่
อืม เขาเอาพานทื่อกับน้องเปียวเป็นตัวล่ายอดวิวพี่น้องเอ้ยคลิปนี้
เอามาพอพอปรุงเป็นสิโคกเลย อันนี้เอาไว้ยังในปิ้งบ่แม่บ่แม่นใส่ปิ้ง
ทำเที่ยง
จักสีท้ายผู้ใดเดียวนี้รถ สิ ท้ายว่าท่านความไว้หลายๆพี่น้องผมจักสิโฟกัสอยู่ไผนั่นนะโฟกัสอยู่น้องเปียวว่าอันนี้เขาครัวแม่นว่าพานทื่อ
แม่น
เอาใส่ข้าวครัวไปแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่ผงนัวบาดเนาะ
อันนี้เป็นหยังบานนี่อันนี้ผงนัว เอาโฟกัสนำบ่ทันเลยบ่าวมี
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แซ่บหน่อยนี่ใส่หน่อยนี่
ครับมีผัก แล้วก็บักนาว โอ้บักนาวเป็นตาหอมแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่เยอะมา
เอา อืม โอ้ยเนาะ อย่าฝ่าวเจ็บฝ่าวป่วยพี่น้องผมคันบ่ได้ซิมลาบไก่พานทื่อนั่นคันบ่ทันได้ซิมฝีมือน้องเปรี้ยวฝีมือพานทื่ออย่าฝ่าวเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ อืม ปลาแดกก็ใส่เห็นบ่ครับ
ใส่ตัว
น้ำปลาแดกน้ำพี่น้องผม
นี่บ้านเฮาใส่อันนี้ตัว
น้ำปลาแดกพี่น้องผมปลาแดกปลาแดก
หนึ่ง
ปั๊บลงไปพี่น้อง
อีกเยอะหนึ่ง
อืม
แต่ว่าอย่าใส่หลาย
โอ้ ปลาแดกไม่แหยดครับแถวครับ
เด็กเฮ็ดเองเนาะ
โอ้แหยดขนาดพี่น้องผม
มีประเด็กซื้อเนาะ
ไป น้องเปรี้ยวคือว่าไปเป็น
นั่นละ นั่นละเนี่ยมันแซ่บ
น้องเปรี้ยวคือว่าเป็นผู้ไปควบคุมต้มหยอกต้มยำ
บ่ไปอยากเฮ็ดลาบไปมา
ตักใส่
เอา
ลาบ
อ่าบีบมะนาวใส่
โอ้อยากเฮ็ดลาบแม่นบ่ บักนาวบีบลงไปพี่น้องเอ้ย บักนาวบีบลงไปเอ้า คนแช่งคนคนตัวแช่งคนบึบบับบึบบับบึบบับคนตัว
จังสิบ่
บ่เห็นมันใหญ่ตีกะละมังบึบบับบึบบับบ่ <laughs>
เฮียเฮียพอดีเลย
ตีกะละมังบึบบับบับ เป็นตาได้เปลี่ยนกะละมังดูเห็นดิไม่แย่นะเฮ็ด โอ
ว่าละซิมแล้วล่ะ
้ยหอมพี่น้อง
หอมมี
โอ้มาพาดื้อมาซิมเป็นผู้ซิมมา เอาน้องเปรี้ยวซิม อยากซิมออกคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นจังไดครับ
อืม
ขาดอีหยังเอา
ใส่หน่วยอีกนิดนึงก็ได้
ใส่หน่วยอีกนิดนึงบ่ ใส่ดูอีก
เอาใจบ่
บ่บ่ตอนหยังก็ได้ครับซิมสิได้ฮู้นำกัน
ทั้ง
นี่แหละพี่น้องเฮ็ดกินแบบบ้านๆสไตล์อีสานบ้านข่อยเอง อืม ใส่นัวอย่างอื่นพอดีเบิดแล้วพันเถอะ
แม่นบ่
ครับ น้ำปลามาใส่แม่น้องเปรี้ยว
คิดว่าซั่น คิดว่ามันสิพอดีบ่ซั่ว
น้ำปลามีบ่ล่ะ เจียจนแล้ว ให้เจ้าของลาบซิมเบิ่งบ้ามีว่ามันขาดนัวนั่นแล้ว อืม แม่นบ่สัมพันธ์เถอะ พอดีครับเนาะ เนื้อมัน
พอดีเลย
ก็รสชาติว่ากันไหม โอ้พี่น้อง สีสันผ่านพี่น้องผมสีสันผ่านถูกอย่างผ่านเนาะพี่น้องเนาะ
หั่นหอมเปรี้ยวห้วย
เอาเอาเลี้ยว
หั่นหอมเปรี้ยวห้วยไหน
ซิมได้เลยครับ
แซ่บ
แม่ขอข้าวเหนียวนะ
นอแซ่บแล้วพี่น้องกันแนวนี้ ทางนั้นเป็นจังไดต้มจางคือกันอยู่บ่
บ่บ่จางเลย
บ่จาง
ปุ๊บสีเหลือง เบิ่งกันดู
อ่ะข้าวเหนียว อ่ะเอาข้าวเหนียว
อืมอาแซ่บลูกเอ้ย อาก็ต้องให้น้ำปลาเก๋อะไรนี่
แซ่บอยู่
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้ว
ใช่ไหม อืม ไก่ดำดิบอย
โอ้ยบ่กินดอก
ไก่ดำไก่หยาพร้อมว่าเป็นหยังบ่เหลียวได้ไก่เม็ดว่าไก่ดำแห้งได้หรือว่า
อืมเป็นหยังสิบ่ได้ ผิดอยู่ซั่นบ่ผ่านเถอะ
บ่บ่เป็นหยัง
บ่เหลียวกับไก่ดี
เติมแล้ว
อืม
เป็นหยัง
อ่ะพี่น้องผม
เดี๋ยวขยับ
กับน้องปอยถือปั่นเข้ามาพี่น้องผม
กินข้าวกินหยังสมบ่ลูก
ถือปั่น
เดี๋ยว
เอาซิมเบิ่งแซ่บบ่แซ่บ
บ่กินข้าวติลูก
อ่า เอฟ ซี น้องปอยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้
ญาติ
อย่านหยังไก่ดำมันเป็นหยังสิกินบ่ได้อันนี้ก็เว้าไปทั่วเนาะ มันสิไปผิดหม้องใด
คือกินได้
เออ เอาแซ่บบ่แซ่บบอกพี่บอกน้องจำลงไปคุยลงไป
โทรหายายแน่เหรอ ต้องถามยายแน่เร็ว
โอ้ยกินได้ สองสาวพี่น้องผม
ไปครับไปกินบ่
กินรถกินรถเธอเลยล่ะ
เอา เอาไปกินต้มกันแล้วแล้วบ่ผ่านเถอะ
เอาเด้
ครับต้มกันแล้วแล้วเอาเรียบร้อยพี่น้องผมเรียบร้อยบ่ได้กินซ้ำทำใจ บ่มีตำราข้อใดนะว่ากินบ่ได้
ๆถ้าเป็ดก็ยังกินบ่ได้
โอเค
เอานั่นเป็ด เอาลุย
ส่วนไหนมัน
เตรียมเลย
อันนี้
ลุย
เกียร์วิธีเดียว
เตรียมครับ
เป็นจังไดครับแซ่บบ่คนงาม
นายให้ยังลูก
แซ่บฮะ
ทำไร ทำไรครับ
มันต้องแบบอืมอร่อย
<laughs> ที่โชเล่บ่ เอาพานทือสิต้มยำของแท้ละพี่น้องบาดนี่น้ำพริกใส่ลงไปน้ำพริกเผาพี่น้องเอ้ย
ต้มยำเลย
ยำไก่นี่แหล้ว
แซ่บเลยเด้
แซ่บแล้วบ่เอาอัน แนวมาซีแม่พานทือ โอ้ยมันคักแท้ไก่อีหยัง เป็นจังได
พอชิมแล้ว
แซ่บ
เอาเอาลงไป
ต้มยำให้แซ่บ
เป็นจังได
ใช่ไหม
เอา
ฮัลโหล
ห่วย เสียหิวครับแต่สองคนนี่บาดพี่น้อง โอ้กูเดียวถึงก็เห็นเป็นจังซี่ ใส่ไม้บ้ามีลองเบิ่งมา อีกจะคำว่าซั่นโอ้
ป้าด
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามีเกรงใจ
ไปซื้อกับบ่ได้
เดี๋ยวเห็นตอนไตอยู่วังหันไปใส่ล่ะ เอ้า ว่าแม่นตอนไตโอ้นี่พี่น้อง บ่ให้บ้ามีกิน ไอ้นี่จังใดเนาะ
ขนาดว่าอยากกินเมื่อไหร่ก็ยัง กินจนเบิดบ้าน ป่ะ
ใส่ เอารถคันหนึ่งผู้ใดขี่ไปใส่ซั่นน่ะ
รายผ่านถือมาพลอยเนี่ย
ปล่อยเนาะบ่บ่หยาบเด้
สนใจแน่สูงเลยล่ะ สนใจคุณแน่
สุดยอดพี่น้องผมสุดยอด
ขี่ไปใส่
โอ้ยบ้ามีว่ามันสิหยาบบ่หยาบพี่น้อง กินได้
เดี๋ยว มีไปอยู่
ห้วยไข่ห้วยไข่ ข่วงไข่พี่น้อง
แซ่บบ่
แซ่บผ่านเถอะครับสุดยอดสุดยอดก็ยังบ่มีอีกแล้วไปที่บังเกียรติราชนี ใส่นี่ลงไปก็เป็นเซตพิธีนี่
บ่ได้ใส่หอมเด้นี่
เอาขั้นตอนสุดท้ายแล้วพี่น้องบาดแซ่บสุดๆพี่น้องผมทางไกลทางไกลในประเทศต่างประเทศในจังหวัดต่างจังหวัดมาอยากมากินมาแซ่บมานัว <coughs> โอ้เจ็บคอ น้ำกันพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยพี่น้องผมผิดพลาดประการใดคำเว้าคำจากกิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่บอกไป บ่มีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน คลิปไส้เบ็ดฝากไว้ก่อนพี่น้องผมฝากไว้ก่อนโอลาดเนาะพี่น้องเนาะผ่านทื่อก็บอกแล้วว่าขอเห็ดเบ็ดใหม่ก่อนว่าหันยินคำตอบนำกันอยู่ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้องคลิปนี้อาจจะบ่สมบูรณ์แบบเพราะว่า คนบ่ซอย <laughs> ครับผม เอาเริ่มบอกว่าสิอัปเดตครัวใหม่เพิ่นนี่พี่น้องแต่กี้เป็นซ่านเนาะพี่น้องเนาะเย็นนี้เพิ่นอ้อมแล้วเรียบร้อยพี่น้องผมฉลองครัวใหม่เนาะพี่น้องเนาะ